ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นะครับลุ้นเชียร์ศึกพรีเมียร์ลีกกันเหมือนเดิม โปรแกรมค่ำคืนนี้ 5 คู่ทีมใหญ่ลงเล่นกันเพียบเลย เกมที่ผมเลือกมาวิเคราะห์ฝากคอบอลผมไปที่เซนต์เจมส์ปาร์คครับนิวคาสเซิลเจอกับเชลซีเป็น 2 ทีมที่ลุ้นพื้นที่ top five อยู่นะครับ ก่อนอื่นเลย @eak99 นะครับฝากคอบอลไปด้วย ใครที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาสอบถามทัศนะเข้ามาแชร์ทัศนะก็ตามหน้าจอเลย @eak99 มาเช็คความพร้อมทั้งคู่อย่างที่เรียนไปนะครับ2ทีมนี้ขับเคี่ยวกันมันแน่ๆผมเชื่อว่าอาจจะต้องลุ้นกันยันนัดสุดท้ายคะแนนเท่ากันนะครับนิวคาสเซิลกับทางด้านเชลซีเท่ากันอยู่ที่63แต้มนะครับลูกได้เสียก็เท่ากันนะฮะบวก21แต่นะฮะนิวคาสเซิลอันดับดีกว่าเพราะว่าลูกได้เนี่ยยิงเยอะกว่าทางด้านเชลซีนะครับปีนี้ ทีมจากพรีเมียร์ลีกได้ไปลุยแชมเปี้ยนลีก5+1นะคือ6ทีม1-5ได้ไปแน่ส่วนอีก1โควต้าคือแชมป์ยูโรปาลีกซึ่งสเปอร์กับแมนยูเข้าชิงกันก็แชมป์ยูโรปาลีกไปแน่ๆแล้วสเปอร์กับแมนยูเนี่ยอันดับตารางคะแนนไม่ติด top five ทำให้ปีหน้าทีมจากอังกฤษไปเล่นแชมเปี้ยนลีกถ้วยใหญ่6ทีมนะครับแต่ว่าการขับเคี่ยวกันในพื้นที่ top five สนุกแน่นอนนะครับนิวคาสเซิลนัดที่ผ่านมาครับบุกไปเสมอไบรตัน 1-1 ก็ทิ้งไป2แต้มส่วนเชลซีฟอร์มดีมากๆครับถ้าในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่ผ่านมากดลิเวอร์พูลไป 3-1 ในช่วงกลางสัปดาห์เล่นคอนเฟอเรนซ์ก็เปิดบ้านชนะเยอร์กาเด้น 1-0 เกมแรกเจอกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีชนะ 2-1 นะครับแต่ว่าอีกหนึ่งรายการที่เจอกันที่บ้านของนิวคาสเซิลคือฟุตบอลคาราบาวครับนิวคาสเซิลก็ชนะ 2-0 คู่นี้ head to head เจอกัน5เกมหลังสุดพรีเมียร์ลีก3เกมคาราบาวครับ2เกมนิวคาสเซิลชนะ2ครั้งเชลซีชนะ2ครั้งแล้วก็เสมอกันไป1ครั้งยิงประตูกันทุกเกมคู่นี้ค่ำคืนวันอาทิตย์ก็น่าจะเดือดแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของนักเตะนะครับนิวคาสเซิลรอเช็คแนวรับรอเช็คฟิตแนวรับอย่างคีแรนทิปเปียร์แล้วก็ฟาเบนแชร์ซึ่งผมก็เชื่อว่าน่าจะลงได้ถ้ามีปัญหาหน่อยก็จะเป็นมิดฟิลด์อย่างโจลิงตันนะครับแต่ก็เป็นโจบิล็อกที่น่าจะได้ลงเล่นในเกมนี้ส่วนเชลซีก็น่าจะมาแบบ full team ถ้าเป็นตัวหลักที่มีปัญหาการบาดเจ็บก็คือเอ็นคุณครูตัวเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นอยู่กันครบคร่าวๆนิวคาสเซิล3เกมลุกอีซักนะฮาวิบานเมอร์ฟี่นะลงแน่นอนเพราะว่าช่วงหลังๆฮาวิบานฟอร์มดีจริงๆมิดฟิลด์โตนาลีบูโน่กิมไลแล้วก็เชลวิล็อกส่วนเกมรับคู่เซนเตอร์แดนเบิร์นฟาเบนแชร์แบ็กสองฝั่งที่เปียริฟลาเมนโตประตูเป็นทางด้านนิกโป๊ปส่วนเชลซีครับหน้าเป้าวางนิโคลัสแจ็กสันตัวทำเกมเป็นโคพาเมอร์ริมเส้น2ฝั่งเปโดเนโตกับมาดูอิเก้มิดฟิลด์ใช้เอนโซเฟอร์นันเดสเล่นกับลาเวียก็จะขยับมาเซสไกเซโดไปยืนแบ็คขวาเหมือนเดิมส่วนคู่เซนเตอร์ชาลูบาโควิลแบ็คซ้ายคูคูเรยาประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะครับโอ้โหคู่นี้เนี่ยใส่กันไฟแลบแน่อ่ะผมมองในเรื่องของตอนนี้ระหว่างนิวคาสเซิลกับเชลซีเนี่ยมาตรฐานทีมคุณภาพนักเตะแล้วก็ ทีมของทั้งคู่เนี่ยมันอยู่ในระดับเดียวกันโดยเฉพาะซีซั่นนี้นิวคาสเซิลอัปเกรดตัวเองขึ้นมาอยู่ในระดับสูงสุดได้ดีมากๆผมถึงมองว่าคู่นี้เป็นเกมบ้านใครบ้านมันวันนี้เล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คบ้านของนิวคาสเซิลผมก็เชื่อว่านิวคาสเซิลวันนี้อย่างน้อยๆมี1แต้มแน่นะอย่างน้อยๆมี1แต้มแน่ถ้าจะเลือกผู้ชนะผมยังชอบเจ้าบ้านอยู่เพราะฉะนั้นเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงครับชอบไปที่สาริกาดงนิวคาสเซิลน่าจะมีมุมเบียดเอาชนะเชลซีไปได้ส่วนอีกหนึ่งคู่ไปที่เกมระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์กับเลสเตอร์ฟอเรสต์ช่วงหลังฟอร์ม drop ไปเยอะ แต่ก็แต้มยังไม่ขาดเพราะฉะนั้นก็ยังลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อยู่วันนี้เล่นในบ้านที่ซิตี้กราวด์แล้วเจอทีมตกชั้นอย่างเลสเตอร์ไปแล้วต้องเอา3แต้มให้ได้นะครับคู่นี้ผมก็ยังชอบเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์2คู่ค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงชอบ2ทีมเจ้าบ้านคือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็ทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ @eak99 พูดคุยเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันนะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนะครับ โปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจ เราจะไปดูความเคลื่อนไหวในกันโชเซไดอิตาลีกันนะครับ วันนี้ในกลุ่มลุ้นแชมป์ก็จะเป็นคู่ของโตริโนเจอกับอินเตอร์มิลานและนาโปลีเจอกับเจนัว ซึ่งเป็นลีกที่กำลังขับเคี่ยวลุ้นแชมป์กันในส่วนของ 3 นัดสุดท้ายของฤดูกาลกันแบบเกมต่อเกม เพราะฉะนั้นมีความน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆนะครับ ไปดูคู่แรกกันก่อนนะครับ ลงเล่นในเวลา 4 ทุ่มโตริโนอันดับ 11 เจออินเตอร์มิลานตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงครับโตริโนเพิ่งเปิดบ้านเสมอเวเนเซียไป 1-1 ครับ ตอนนี้เป็นทีมที่ไม่ต้องลุ้นอะไรละนะครับ 6 เกมหลังสุดโตริโนก็เลยชนะเพียงแค่หนเดียวเท่านั้น แต่ว่าจุดแข็งอย่างหนึ่งของโตริโนก็คือการเล่นในบ้าน 9 เกมที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครนะครับ ก็ค่อนข้างมีความเหนียวพอสมควร ส่วนอินเตอร์มิลานครับอย่างที่ทราบกันดีเพิ่งไปเล่นยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อเวลาเอาชนะบาร์เซโลนาแล้วก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ UCL ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสถานการณ์ในลีกตอนนี้ตามหลังนาโปลีอยู่ 3 แต้ม แล้วก็เหลือการแข่งขันอีก 3 นัด เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยในเซเรียอาก็ไปพลาดหลายนัดนะครับ 3 เกมหลังสุดอินเตอร์แพ้ไป 2 เพราะฉะนั้นวันนี้ครับต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ในอีก 3 เกมหลังสุด นักเตะอย่างนะครับเฮนริกแมคิทยาน นิโคโลบาเลล่านะครับแล้วก็ฮาคานชาโนลู มาคุสตูราม ลาโตโรมาติเนส ยังเป็นแกนหลักของพวกเขาณช่วงเวลานี้นะครับมองว่าวันนี้อาจจะเป็นเกมที่ยากของอินเตอร์มิลานแน่นอนเล่นนอกบ้านด้วย ไปเยือนทีมที่มีความแข็งแกร่งด้วย แต่ผมเชื่อว่าฝีมือของซิโมเน่อินซากิกุนซือของอินเตอร์เนี่ยต้องพยายามพาทีมเก็บชัยชนะเหนือโตริโนให้ได้ เพราะว่าส่วนหนึ่งเวลาอินเตอร์เจอโตริโนเนี่ยเป็นบอลที่ค่อนข้างรู้ทางหนีที่ไล่กันเป็นอย่างดี เพราะว่าโตริโนเนี่ยแพ้ทางอินเตอร์มากๆครับเจอกัน 11 เกมหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยโตริโนแพ้อินเตอร์ไปถึง 10 เกม อีกเกมหนึ่งก็ไม่ชนะนะครับทำได้เพียงแค่ผลเสมอเท่านั้น คิดว่าเป็นอินเตอร์ครับคงอาศัยความเขี้ยวความเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะครับจะบุกเอาชนะโตริโนได้เป็นอย่างน้อยวันนี้3คะแนนครับจะเป็นของอินเตอร์มิลานจะชนะยากชนะง่ายค่อยว่ากันในเกมอีกทีหนึ่งนะครับนั่นคือพรีวิวคู่แรกนะครับยังไงขอบคุณมากครับอยากอัปเดตสถานการณ์ก่อนเตะแบบนี้ติดตามกันได้เลยนะครับฝากช่อง follow ช่องกันด้วยแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยด้านล่างกดหัวใจขอหน้าจอกันให้ด้วยนะครับแล้วก็อัปเดตสถานการณ์ต่างๆที่โปรไฟล์หน้าช่องได้เลยนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับเลื่อนไปเตะในเวลา 1:45 นาโปลีตอนนี้นำจ่าฝูงเจอเจนัวทีมอันดับ13ครับนาโปลีเพิ่งบุกไปเอาชนะเลเช่ 1-0 ในเกมล่าสุดแล้วก็เป็นการชนะ4เกมหลังสุดแบบคลีนชีททุกนัดไม่เสียประตูเลยครับบวกกับการเล่นในบ้านตอนนี้4เกมที่ผ่านมาก็ชนะรวด 100% เรียกว่ากำลังเข้าที่เข้าทางอย่างดีเลยทีเดียวแหละฟอร์มการเล่นของสกอตต์มัคโทมิเน่ครับฤดูกาลนี้เนี่ยร้อนแรงมากยิงไปแล้ว11ลูกเป็นรองดาวซันโวของสโมสรตามหลังลูกากูแค่ลูกเดียวครับลูกากูยิงไป12ลูกส่วนเจนัวกันบ้างครับเกมล่าสุดเล่นในบ้านแพ้เอซีมิลานไป1-2 ทำให้3เกมหลังสุดเจนัวแพ้รวดอันดับเป็นทีมที่ลอยตัวละไม่ได้ลุ้นฟุตบอลยุโรปไม่ได้ตกชั้นอะไรแล้วนะครับแล้วก็การเล่นเกมเยือนของพวกเขาเนี่ยไม่ชนะนอกบ้านมา9เกมติดต่อกันบวกกับเกมรุกในฤดูกาลนี้ฝืดครับ35เกมเข้าให้แล้วจะจบฤดูกาลละเจนัวเพิ่งยิงได้เพียงแค่30ลูกเท่านั้นวันนี้นาโปลีได้เล่นในบ้านด้วยต้องการจะชนะเพื่อเดินหน้าการลุ้นแชมป์ถ้าประตูแรกไม่ปล่อยให้เวลายืดเยื้อมากจนเกินไปครับเชื่อว่าประตูที่2จะมาหานาโปลีและจะเอาชนะเจนัวได้แบบไม่ยากเย็นนะครับการเล่นในบ้านมีความมั่นใจและก็ดุดันมากๆณชั่วโมงนี้สำหรับนาโปลีนะครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลในวันนี้ครับยังไงขอบคุณมากครับอยากจะกลับมาอัปเดตเรื่องราวดีแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ฝากด้วยนะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์จาฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 เหมือนเช่นเคยนะครับ มาค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนะครับ ก็พรีเมียร์ลีกขู่บิ๊กแมตช์ทั้งนั้นเลยนะ นิวเชลซีแมนยูเวสต์แฮมสเปอร์พาเลตแมนยูสเปอร์ก็คือคู่ชิงยูโรป้าเนาะแล้วก็มีลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแต่ว่ามันมาเจอกันในมุมที่ทุกอย่างมันคลี่คลายกันไปหมดแล้วนะครับ ที่จะดูบิ๊กแมตช์สุดก็จะเป็นนิวคาสเซิลเชลซีที่ยังมีเรียกว่า top 4 top 5เป็นรางวัลนะครับเป็นตั๋วให้ชิงซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็เอาจริงบุนเดสลีกาเนี่ยก็มีเลเวอร์ดอร์ทมุนด์อีก แต่ก็มันมาเจอกันในเหมือนกับมันมาเจอในแมตช์ที่ทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วแชมป์มันตกไปของบาเยิร์นแล้วนะครับเลเวอร์ก็ไม่น่าจะหลุดแชมเปี้ยนลีกแต่ดอร์ทมุนด์เนี่ยพยายามอยู่ที่จะกลับมาสู่ top 4นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเลือกเลเวอร์ดอร์ทมุนด์เนี่ยชัวร์ๆละ1คู่ครับทุกท่านติดตามกันอยู่นะครับก็ฝากด้วยกับทีมงานไลน์แอดแล้วกันนะครับของช่องบอลวันนี้นะครับทีมงานกูรูฟุตบอลชื่อดังนะครับผู้บรรยายกีฬาชื่อดังเนี่ยนะครับก็เรียกว่ามีทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวคลิปวิเคราะห์จารฟุตบอลข้อมูลสถิติความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับผ่านทางไลน์แอดก็แอดไลน์เข้ามาร่วมกลุ่มกันได้ที่ @gm33 นะครับแอดไลน์เข้ามากันได้ครับที่ไลน์แอดที่ @gm33 นะครับบุนเดสลีกาบิ๊กแมตช์เป็นเลเวอร์รองจ่าฝูงกับดอร์ทมุนด์ที่ขึ้นมารั้งอันดับ 5 แล้วนะครับถ้าดอร์ทมุนด์ชนะอาจจะเรียกว่าเข้าคือก็ไล่แฟรงก์เฟิร์ตกับไฟบวกกันอยู่อะแต้มมันก็ไล่บี้กัน ปัญหาคือพลังของเลเวอร์เนี่ยผมมั่นใจว่าลดลงแล้วก็บางครั้งอาจจะไม่ต้องเสี่ยงเอาฟอร์เรนเวียตแล้วฟอร์เรนเวียตเนี่ยมีข่าวกับบาเยิร์นไปแล้วซะด้วยนะครับแต่ถ้าจัดเต็มเนี่ยก็จะเป็นบูเอนเดียฟอร์เรนเวียตพาทริกชิกนะครับริมเส้น2ฝั่งก็จะเป็นฟิมปงกับอเล็กซ์กิมาโดแต่โอกาส rotation เยอะครับโอกาส rotation เยอะแล้วก็อาจจะไม่เล่น 3-4-2-1 ด้วยอาจจะกลับไปเล่น 4-3-3 หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อจะทดลองทีมที่จะไม่มีฟอร์เรนเวียตในฤดูกาลหน้านะครับผิดกับดอร์ทมุนด์ครับ 3-4-2-1 ใส่เต็มนะครับข้างหน้าต่ำ2คนชั่วโมงนี้เป็นยูเลนบันกับคาริมาเดเยมี่แล้วก็หน้าเป้าเป็นเชลูกิลัสซี่นะครับมิดฟิลด์คู่กลางตัดเกมโดยเอเมชากับบัคซันโกสครับแล้วก็3แนวรับก็ไว้ใจได้นะครับเป็นนิคัสซูเล่ วันเดมาอันตอแล้วก็ลามี่เบนเซไบนี่ครับก็ถือว่าความมุ่งมั่นของดอร์ทมุนด์น่าจะดูดีกว่านะผมมองว่าดอร์ทมุนด์จะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับดีไม่ร้ายถึงขั้นบุกชนะเลเวอร์คูเซ่นถึงถิ่นในเกมนี้ได้เลยครับเพราะว่าแต้มตอนนี้สำคัญที่ดอร์ทมุนด์มากกว่าครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ